สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ กับเกม Sakura School Simulator จ้า ใครยังไม่โหลดก็ลองโหลดมาเล่นดูนะจ๊ะ เกมนี้พี่ปอชอบมากๆเลย วันนี้เราก็เลยมารีวิว สิบ สิ่งที่พี่ปอสร้าง และก็เตรียมตัวจะลบทิ้งนะจ๊ะ น่าเสียดายมากเลย อันนี้เป็นอย่างที่เอ่อเป็นแบบที่สามที่สี่ที่พี่ปอสร้างนะคะ ดูของดีคือแบบมันยังไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ต้องมาประดิษฐ์ประดอยทำเอานะ เออ นี่เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้ ทีวียังไม่มีเลยนะ สมัยก่อนเนี้ย ก่อนที่มันอัปเดตอะยังไม่มีทีวีเราต้องมาสร้างเองนะ นี่ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะ ภูมิใจมากๆ เพราะว่ากว่าจะสร้างเสร็จนี่คือแบบ โอ้โห นานเหมือนกันนะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรก แล้วก็มาสร้างที่เดิมตรงเนี้ยเป็นบ้านแฝด อ่า ข้างหลังไม่ได้สร้างอะไร คิดว่า คิดว่าสร้างสระว่ายน้ำ อ้าว ไม่ได้สร้างนี่นา อ่า เห็นไหมต่อไปเลยจ้า อันดับที่สองที่พี่ปอสร้างนี่ก็คือเรือจ้ะ <laughs> เรือที่จะข้ามไปยังเกาะซากุระ พี่ปอก็สร้างมานะจ๊ะ อันนี้ก็แบบเออ ลอง ลองสร้างดู อ้าว สร้างได้จ้า นี่ อันดับที่สองนะจ๊ะ ต่อไปเลย นี่เลย อันนี้ก็คือเมืองซากุระของเรานั่นเองที่พี่ปอสร้างไว้นะจ๊ะ นี่ มันก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็คือละครเรื่องนี้ยังไม่จบนะอันนี้คือรักสลับตัวยังไม่จบนะ <laughs> สร้างยาวนานมาก มีทั้งหมด เจ็ดแปด ภาค ว่าจะตอนจบประมาณไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะจ๊ะ จบแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างแบบไว้แช่เป็นแบบน้ำแร่น้ำพุร้อนนะจ๊ะนี่ เห็นไหม อ่า ใครติดตามละครเรื่องนี้ก็จะรู้ว่า โอ้โห สร้างเยอะแยะมากมายนี่ เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นวังของเจ้าหญิงซากุระ เจ้าหญิงราเชลของเรานั่นเอง อ่ะ จิกจิกจิกอะไรพี่ปอกดกดผิด <laughs> มีของที่แบบว่าสร้างไว้แล้วจำเป็นจะต้องลบทิ้งเยอะมากเพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนแรกๆเลยนะที่เราเล่นกันนะ แล้วเราเซฟไม่เป็นจ้ะพี่น้อง ก็จำเป็นต้องลบไป มีน้องๆบอกว่าพี่ปอหนูเซฟไม่เป็นเลย อ่ะ พี่ปอเคยสอนเซฟแล้วนะจ๊ะ กดพิมพ์เข้าไปเลยที่ YouTube ว่าพี่ปอสอนเซฟเกมนะจ๊ะ ทุกคนจะได้เซฟไม่เสียใจแบบพี่ปอนะ แล้วตอนนี้เขาเซฟแบบดีมาก เรามือลั่นกดทิ้งไปมันก็ยังอยู่นะจ๊ะ คือแบบเออ ค่อนข้างที่จะดีนิดนึง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมือลั่นเท่าไหร่แล้ว อ่า นี่ แต่ว่าถ้าไปกดเซฟซ้ำเซฟซ้อนอันนั้นน่ะ คือแบบอันนี้ยังเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้อยู่นะจ๊ะ สมมุติเรากดไปใช่ไหม เราจะมาที่นี่แล้วเรากดดันแทนที่จะกดโหลด แต่ลัน <laughs> แต่ดันไปกดเอ่อเซฟทับอีกหายไปหมดเลยจ้ะ พ่อเนอะพ่อแม่พี่น้อง ซวยไปจ้ะ ซวยไป อ่ะ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอันที่ภูมิใจเหมือนกันนะ นี่กว่าจะสร้างเสร็จ อันเนี้ย อันนี้มือลั่นไปสองรอบ อันนี้มือลั่นจำได้เลยอะแทบจะร้องไห้เลยพี่ปอสร้างไปแล้ว มือลั่นจ้าลบทิ้ง หายหมดไปเลย ก็ต้องสร้างใหม่จนได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ และอันนี้พี่ปอก็มาสร้างที่วังนะจ๊ะ มันจะเป็นเอ่อละครเรื่องแจ๋วนี่แหละ เออแจ๋วสองพันยี่สิบป่ะ ทำเป็นสองตอนนะเออ อ่ะดู อันนี้พี่ปอสร้างอะไรไว้ พี่ปอก็จะสร้างแบบเป็นเหมือนที่คนใช้เอาไว้ข้างหลัง จะมีที่ซักผ้า ที่ตากผ้า แล้วก็เอ่อที่ล้างจาน บ่อน้ำ เพราะว่าอันเนี้ย เมื่อก่อนเขายังไม่มีเครื่องซักผ้าให้ใช่ป่ะ เออ พอเราสร้างนู่นสร้างนี่มันก็มีเครื่องซักผ้าให้เราเว้ย แต่มันยังไม่มีราวตากผ้านะ เห็นป่ะเครื่องอันนี้จะเป็นที่ซักผ้า เออ เขาก็ค่อยอัปเดต อัปเดตมาเรื่อยๆจนแบบเขารู้ว่าเราอยากได้อะไรเหมือนแบบ เออ เขาก็แบบ อัปเดตมาให้เราเรื่อยๆนะ ประตงประตูเรามันก็ไม่ต้องไปสร้างเองแล้ว อันเนี้ยเห็นป่ะ ซิงค์ล้างจานเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ต้องมานั่ง โอ้โห ประดิษฐ์ประดอยทำ คือแบบ โอ้แม่เจ้า โอ้โห แบบเนาะ พอตอนนี้เขาก็มีให้แล้ว แถมมีให้สองแบบด้วยนะ นี่ คือนึกถึงรุ่นแรกๆ แล้วก็แบบเออสนุกดี แล้วพี่ปอก็สร้างบ่อน้ำไว้ตรงโน้นด้วยนะ นี่บ่อน้ำ บ่อน้ำอันนี้พี่ปอสอนสร้างด้วยนะ เออ แล้วก็ลบทิ้งไปแล้ว สอนสร้างที่ปราสาทที่มันมีม้า เออ อันนั้นก็ลบทิ้งไปเหมือนกัน เยอะมาก อ่ะ นี่เห็นไหม เออ อะไรที่ลบทิ้งอีก ไอ้ที่ไปเล่นชายทะเล อันนั้นก็ลบทิ้ง มีปราสาทอะไรเงี้ย ปราสาททราย อันนี้ก็คือ เอ่อ งานแต่งในรักสลับตัวอีกแหละ เออ รักสลับตัวยังไม่จบนะจ๊ะ โปรโมทนิดนึง ใกล้จบแล้วทุกคน ใกล้จบแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ฉากแต่งงานของ เอ่อ มิ มิลากับ เอ่อ เอวานะ อืม นี่ก็จะเป็นแบบมีแขกมางานลงงานเลี้ยงมีปาร์ตี้กัน นี่ อันนี้ก็สร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ของใช้ทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ ชิ้น เมื่อก่อนเขาให้มาไม่ถึง สองร้อย นะ อันนี้ก็เหมือนเขาคูณสองมาให้อีก โอ้โห สร้างแบบ เยอะมาก เออ นี่ ตอนนั้นนะของได้แค่นี้ก็คือเต็มแค่นี้แหละ นี่ก็จะมีเป็นนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว พอสร้างตรงนี้เสร็จแล้วพี่ปอก็ขยับไปตรงนี้หน่อยนึง นั่นก็คือ อะไร เอ่อ ห้องหอ ห้องหอ เออ ใช่ ห้องหอ น่ารักเนาะ เออ มันก็น่ารักดีนะ แบลแบลห้องหอ เออ น่ารักดี น่ารักดี ต่อไปอันนี้เป็น เอ่อ คลิปนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านพักชายทะเล เป็นบ้านต่างอากาศ คือชอบมาก อันนี้เป็นสร้างหลังแรกๆด้วยซ้ำ เผลอๆจะหลังแรกด้วยซ้ำที่เป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างบ้านอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็ ชอบนะ อันมันจะมีเตียงสองชั้นด้วยไหมข้างบนน่ะ เออ พี่ปอเคยสร้างเตียงสองชั้นด้วยอ่ะ ไม่น่า ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าลบทิ้งไปหรือยัง แต่ต้องตามไปดู อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านตากอากาศ อันนี้คือชอบมาก เป็นชอบอันดับแรกเลยละกัน เออ สร้างนานไหมพี่ปอ ก็ ก็นาน คือสร้างเรื่อยๆ สามสี่ วัน วันละนิด วันละหน่อย วันละนิด วันละหน่อย ทำไมพี่ปอไม่สอนสร้าง เพราะว่า คือพี่ปอไม่ได้สร้างวันเดียวไง เข้าใจไหมคะ คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้อยากสร้างตรงเนี้ย กำแพง อ่ะ กำแพงไปก่อน คิดอะไรไม่ออกก็ไม่สร้าง แล้วก็ค่อยไปสร้างอีกทีนึง เข้าใจไหม งงไหม เออ เดี๋ยววันนี้คิดออก เดี๋ยวก็จะมาสร้างต่ออะไรเงี้ย เออ บางหลังอะ แต่อันเนี้ยสร้างคือนานเหมือนกัน เพราะว่าอยากสร้างไปเรื่อยๆไง คิดอะไรไม่ออก <laughs> อ่า นี่ อันนี้คือภูมิใจอันดับหนึ่งเลยนะ ให้เลือกอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะ คือแบบ เฮ้ย สร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออ แต่ตอนนี้มันพัฒนาจนไปไหนตอนไหนแล้วนะ อืม และอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันธรรมดามากๆ ธรรมดาแบบ ธรรมดาสุดๆอะ แต่พี่ปอก็ภูมิใจตรงที่ว่า เฮ้ย มันยังสร้างได้เหรอ เออ เห็นแบบช่องอื่นเมื่อก่อนเนี้ยเขาสร้างร้านก๋วยเตี๋ยว สร้างนู่นสร้างนี่ พี่ปอก็ลองสร้างดู เอ้ย สร้างได้เว้ย เฮ้ย แล้วมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆไง เข้าใจป่ะ มันจะโล่งๆอะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยๆมันจะแบบเนี้ย โล่งๆ มีโต๊ะ มีอะไรอะ ที่ใส่ส้อม มีทิชชู่ มีแค่เนี้ยแหละ นี่ เห็นไหม เออ ใครที่ยังสร้างอะไรไม่ได้และอยากเล่นเกมนี้และอยากลองสร้าง คือต้องลองเลยนะคะ เกมนี้มันสนุกมาก อันนี้เป็น เอ่อ บ้านอันดับที่สองที่ภูมิใจละกันที่สร้าง คือแบบสร้างสักพักนึงเลยแหละ เออ ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ ฮะ ใครอยากลองสร้างบ้านลองดูแนวทางของพี่ปอได้นะ คือแบบ เออ พี่ปอก็เอาวางตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนั้น คือน้องๆอาจจะยังไม่เก่งเรื่องแปลนบ้านใช่ไหม เออ ก็เดี๋ยวพี่ปอจะลองทำให้ดูอีกทีนึงแบบ มันก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดนี้ไหม เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานมากเลยอะ เออ ในการอัดอะ ในการอัดอะมันอัดนานมากเลยเข้าใจไหมคะ <laughs> นี่ อันนี้จะเป็นน้ำแต่พี่ปอไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะใส่กระจก จริงๆมันต้องเป็นสระว่ายน้ำนะ ก็เดี๋ยวพยายามจะสอนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะคะ น้องๆจะได้เอาไปหัดสร้างกันดูนะคะ คือแบบจะบอกว่าเกมนี้มันสนุกมากๆ มันเหมือนเกม The Sims เล็กๆอ่ะ เออ คล้ายๆ The Sims เหมือนมันกลายพันธุ์ไปไปเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆมันเป็นเกมนักเรียน เกมไปโรงเรียนอะไรเงี้ย เกมต่อสู้เนาะ ใช่ไหม คล้ายๆยันเดเระอ่ะ และนี่ก็คือเต็นท์นะจ๊ะ มาเหมือนแคมปิ้ง มาเหมือนแบบนอนกลางเต็นท์ชิลๆกันในป่าอะไรเงี้ยนะ ป่านี้ก็สร้างขึ้นมาเองนะจ๊ะ นี่จะออกแนวป่าๆนิดนึง มีต้นไม้ มีเต็นท์นี่เต็นท์ออกแนวสีแบบนี้นะ เต็นท์ทหารอะไรเงี้ยเนาะ มาย่างหมูกิน แล้วก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนอ่าแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะจ๊ะตรงนี้ ใครอยากให้พี่ปอลองสร้างอะไรไหนลองพิมพ์ดูดิแบบว่าเอ้ยพี่ปออยากสร้างตรงนี้ให้หน่อย อืม แต่มีบอกว่าขอบ้านสองชั้นมายังไม่ได้สร้างเลยรอสักครู่นะจ๊ะทุกคน อ่ะ นี่ห้องนงห้องน้ำเรียบร้อยเลย ใครเคยไปนอนเต็นท์บอกหน่อยดิว่ามันสนุกหรือเปล่า นอนเต็นท์อะสนุกไหมจริงๆเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยนะ อยากไปนอนเต็นท์จ้า <laughs> อยากไปนอนเต็นท์โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ เพราะตอนนี้บ้านพี่ปอฝนตก เวลาอัดคลิปมันจะได้ยินเสียงซ่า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 อย่างเงี้ยเห็นป่ะได้ยินป่ะโอเคนั่นแหละฝนตกไปแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้ว พอลงคลิปเสร็จก็น่าจะสองทุ่มพอดี แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนจ้า